นี่ค่ะ กินจนใบตายแล้ว โอ้ my god สิว่ามันคือตัวอะไร โอ้โห ตัวอะไรมันกินใบ อ้าว มันไปไหนแล้ว ฮะ มันไม่มีแล้วเหรอ มันกลายเป็นผีเสื้อแล้ว ไม่มีแล้วจ้า โอ้ นี่ มันกลายเป็นผีเสื้อไปแล้ว ไม่มีเลยจ้ะ เราจะไปอยู่ดูสิ นี่ มีหนอนไหม ไม่ แล้วเราก็จะไปดูต้นนี้ ต้นนี้ไม่เหลือเลยค่ะ โอ้โห ต้นนี้ มันจะมีหนอนไหมเนี่ย โอ้ ดูสิ โอ้ ตายแล้ว เอ้า มันกลายเป็นหนอนผีเสื้อตัวนี้เหรอ แล้วทำไมมันตาย มันออกไม่ได้เหรอ Die already. โอ้ย ตกลงไป หญ้าแห้งๆ ตายแล้ว My god เอ้า ตายแล้ว อันนี้ล่ะ ดูสิ มีไหม โอ้ นี่ไง ไม่มี ไม่มีเลยค่ะ เอามาดู ตามล่าหาหนอน นี่ อันนี้มีไหม อันนี้มีไหมเอ่ย นี่ อันนี้มันจะมี โอ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว เจอหนอนน้อย ว้าว สิ เห็นแล้ว นี่ไง ตัวที่มันกิน มัน เอ้ย ดูสิ ต้นนี้ของข้า มันจะตายหมดแล้วนี่ มันไม่มีตัวนั้นอยู่นี่มัน โอ้ my god นี่ไง ตัวหนอนนี่เอง มันกินใบ โอ้ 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 เห็นไหม กระดึบกระดึบเลย โอ้ กระดึบกระดึบเลย นี่ มันจะจับ โอ้ ใหญ่มาก โอ้ มันกิน มันกินจนแค่ตัวเลย โอ้ โอ้ย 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 นี่ กระดึบกระดึบเลย กระดึบกระดึบเลย อู้ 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 เดินแล้ว แต่ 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 แต่ไม่ยอมเดินเลย นี่อะไร มันกินเยอะมากเลย นะคะ ตัวหนอน หนอน หนอน หนอนก็จะกลายเป็นผีเสื้อ กลายหนอน จากหนอนก็เป็นดักแด้ ดักแด้กลายเป็นผีเสื้อ นี่ไงจ้า แต่ตอนนี้ยังเป็นหนอนอยู่นะคะ นี่ โอ้ ว้าว โอ้ this worm ไหน มองไม่เห็นเลย ทำไมมันไม่โฟกัสล่ะ นี่ ไปก่อนนะจ๊ะ โฮโฮโฮ โฮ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  โฮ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  ไปแล้ว